อะไรของคุณเนี่ย ก็ ขอสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ tj guy channel นั่นเองนะครับ วันนี้อยู่ในกับผมนะครับ ในเกม Super Horse แบบไม่ได้ซื้อนะครับขี้เกียจซื้อพูดง่ายๆคือขี้เกียจเล่นแหละ ก็ จะ cast วันนี้เลยนะกัน โอเค แป๊บ เร็วๆสิจ๊ะน้องสาวน้องสาว Horse Super Horse อ่า Super Hot แล้วไปไหนต่อ โอ้โห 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 Super Hot แบบ เฮ้ยอันมึงใครเนอะ กดคลิก กดคลิก คลิก อ๋อ อย่างนี้เหรอ เอา อ๋อ อยู่ โอเค ได้ละได้ละได้ละ อุ้ย หยุดสักแป๊บ ยิงดักหน้า ไปเลย ยิงดัก ไม่ดักก็ไม่รู้ Super Horse Super Horse Super Horse โอ้ เก็บปืน ยิงล่ะ โอ้โห ดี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 ตอนเห็นตรงนั้นด้วย เออ เป็นลม หยิบค่อยค่อย แม่สอนไว้ ใครวะหน้า สวัสดีครับ สด Super Horse Super ไปนู้นเหรอ ได้ เออเออแม่ แม่ โอ้โหตายเหอะเลย นะครับ โอ้โห ดูแม็กยิงกันนี่ เดิน ค่อยค่อย ใจเย็นเย็น แม่สอนให้ใจเย็นเย็น อย่าเป็นคนใจร้อน ไม่นั้นไม่มีความเย็น เกี่ยวอะไรวะ เฮ้ย ค่อยๆเดิน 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 สวรรค์ เออ พลาดลูกหนึ่งครับ ไปสองนะ Super Horse Super Horse โอ้โห แงะ แงะ มีสิบตัว โอ้ใจตรงกันเลย โอ้ได้ยินเสียง มีเสียง โอ้โห กระจกก็ไม่เว้นแฮะ ทำไมพี่โหดอะไรขนาดนี้เนี่ย อ๋อเป็นลม สวัสดีเราเคยรู้จักกันหรือเปล่า โอ้โหทั้งสองตัว เล็งให้ดีๆ โอ้โหกลางวง กลับก่อนเลย โอ้โหร่มแดด สวัสดีสวีเดช โอ้โหรัวๆต่อหน้า ต่อหน้า โอ้โหผ่านหน้าเมื่อกี้ครับ เสียตูดเลย ขนมมาฝาก เอื้อ มันโดนได้ไงอ่ะ ตุ๋ย โอ้โหแลกเปลี่ยน เล่นเสียละ อ่ายิงตูดยิงตูด ยิงดักยิงดัก Super Horse แน่นอน ครั้งนี้จะไม่มีวันยอมแพ้ ยังเหลืออีกเหรอ Super Horse Super Horse โอ้โหดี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 ครับ โอ้โห วิ่งแล้วครับเฮ้อทำไมฉากนี้ไม่ค่อยมีอะไร นั่นมันใครปาก yes อ๋อ you can save อ๋อ นี่คือตัวเราใช่ไหมที่เราความรู้สึกเขาจะบอกว่าเรา มันรู้มันเจ็บแค่ไหนนะครับเนาะ ได้ได้ได้ไม่เป็นไร ให้กระโดดอ่ะนะครับโอเคให้กระโดดเขาบอกให้กระโดด stop ด้วย stop stop อ๋อเขาบอกเรามีประโยชน์นะครับ Horse Super Horse อ่านะครับ ถ้าใครหากใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ถ้าอยากให้เล่นเกมอื่นก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับท่านผู้ชม บ๊ายบายนะครับ จุ๊บจุ๊บ